สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้ขออนุญาตนำเสนอคดีที่ เป็นเพื่อนเก่าผมเอามาให้ เป็นคดีเกี่ยวกับ บริษัทขนส่งสินค้า คือเพื่อนผมคนนี้ เขาทำ เป็นร้านจักรยาน ก็ขายทาง Shopee ทีเนี้ยเวลาลูกค้าสั่งผ่านแอป Shopee ใช่ไหม เขาก็จะสามารถเลือก ผู้ให้บริการส่งได้ จะใช้ ใครส่งจะใช้ เจ้านี้หรือเจ้านี้ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เอาเป็นว่าลูกค้าจะเป็นคนที่สามารถเลือกได้ว่า จะให้ ผู้ให้บริการส่งของดังกล่าวเนี่ยเจ้าไหนเป็นคนส่ง เมื่อลูกค้าสั่งมา Shopee ก็จะส่งออเดอร์มาให้ร้านค้าที่ขายของ ทีเนี้ย ทางเพื่อนผมคนนี้เขาก็ เตรียมแพ็คของ เป็นจักรยานทั้งคันเลยพร้อมล้อพร้อมโครงทุกอย่างพร้อมเบ็ดเสร็จทั้งคัน แพ็คของทั้งคัน ตรวจของแล้วออเดอร์มาของสภาพเรียบร้อยดีกล่องสภาพดี มีรูปก่อนจะส่ง ดีทุกอย่างเรียบร้อย แต่เมื่อนำไปส่งตามที่ Shopee สั่งออเดอร์มาตามที่ลูกค้าสั่งผ่าน Shopee มา บริษัทขนส่งแล้ว พอไปถึงมือลูกค้า ตัวโครงจักรยานมันหัก ครึ่งเลยหักแบบมีหักสองท่อนน่ะ เห็นภาพแบบต้นไม้หักครึ่งงั้นน่ะ มันเลยมีเรื่องมาว่าเฮ้ย บริษัทขนส่งเหล่านี้ ต้องรับผิดชอบแค่ไหนอย่างไร ฟ้องได้ไหมฟ้องแพ่งยังไงฟ้องอาญายังไง ก็เดี๋ยวจะ ไล่ให้ฟังเล่าให้ฟัง นะ ก่อนอื่นเลย สินค้าก่อนส่งอยู่ในสภาพเรียบร้อย กล่องมีการระบุชัดเจนว่าให้วางตั้งขึ้น ห้ามทับ ซึ่ง ตัวร้านเขาอะเนาะเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรซัพพลายเออร์มี ผู้ที่เขาออเดอร์ส่งมาให้เขาอีกทีหนึ่ง เขาก็เป็นเหมือนยี่ปัวเนาะมีซัพพลายเออร์มาแล้วเขามาขายปลีกต่อ ซึ่งเขาส่งมาจากต่างประเทศ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะจากจีนหรือเกาหลีฮ่องกงแถวๆนี้แหละไม่เป็นไรแถวไหนก็แถวนั้น จากต่างประเทศมาถึงไทยจากไทยมาถึงหน้าร้านเขาแล้ว สภาพมันยังดีอยู่เลยกล่องยังไม่เป็นไรเลย แต่ไอบริษัทขนส่งบริษัทเนี้ยเอาไปส่งแล้วหักครึ่ง เบื้องต้นเลยผมบอก ใช่ฟ้องแพ่งได้ ถ้าเกิดคุณเป็นลูกค้า คุณย่อม ฟ้องแพ่งในกรณี คดีผู้บริโภคได้แต่อันนี้เขาเป็นพ่อค้าด้วยกันถ้าเป็นพ่อค้ากับพ่อค้าเป็นคดีกัน เป็นคดีแพ่ง ไม่เป็นไร เรียกค่าเสียหาย คดีแพ่งละเมิดเรียกค่าเสียหายเสียหายเท่าไหร่เรียกเท่านั้นเรียกค่าสินไหมทดแทนได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำว่าเบื้องต้นอาค่าจักรยานเท่าไหร่เสียหายซ่อมบางส่วนได้ไหม ซ่อมไม่ได้ต้องสั่งใหม่ทั้งคันออเดอร์ใหม่ ทั้งคัน ค่าเสียชื่อเสียง บริษัทเราจดทะเบียนมามีลูกค้ามีผู้ติดตามมีคนกดไลค์เท่าไหร่มีเพจมีหน้าร้านอย่างนี้อย่างนี้ การกระทำของบริษัทขนส่ง ทำให้เราส่งของเสียหายให้ลูกค้า เราย่อมเสียชื่อเสียงอันนี้ผมก็จะบวกค่าเสียชื่อเสียงให้ด้วย มันมีประเด็นที่ทางเขาสงสัยว่าเฮ้ย ทนาย บริษัทขนส่งอ่ะ เขาอ้างว่า เขา รับผิดชอบแค่ 1,000 2,000 หรือจะ500 บาทแล้วแต่บริษัท ระบุเอาไว้แล้ว ที่ ใบส่งของ เคสนี้เคยมีคำพิพากษาฎีกามาแล้ว พิพากษามายังไง เคสไม่ใช่ของหักของพังแต่เป็นเคส เรื่องบริษัทขนส่งทำของสูญหาย เคสมาว่า ตัวผู้ส่งของ ฟ้องบริษัทขนส่งว่า บริษัทขนส่งนำสินค้าของเขาไปส่งแล้วสินค้าสูญหาย มูลค่า 30,000 กว่าบาท บริษัทขนส่งปฏิเสธ บอกว่ามีการประกันสินค้าหายเพียงแค่ 2,000 บาทระบุไว้ชัดเจนในใบส่งของ ในเมื่อเราขนส่งกับบริษัทเขาเราต้อง ยินยอม ตามเอกสารดังกล่าว ขอรับผิดชอบเพียง 2,000 บาท คดีนี้ สู้กันศาลชั้นต้น พิพากษาว่าบริษัทขนส่งรับผิดชอบเพียง 2,000 บาท ตามสัญญา แต่เรื่องไม่จบ ศาลอุทธรณ์ ยื่นว่า ต้องใช้ทั้งหมดค่าเสียหาย 30,000 กว่าบาทที่ ผู้ส่ง ส่วน ศาลฎีกายืนตามนี้สรุปว่า เหตุผลที่ศาลฎีกาให้คืออะไร ศาลฎีกา แจ้งว่า เนื่องจาก สัญญาของบริษัทขนส่ง ไม่มีการลงลายมือชื่อเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้ส่ง ยินยอม ตามสัญญาดังกล่าวปรากฏอยู่เลย ศาลฎีกาจึงเห็นว่า ย่อมเป็นโมฆะสัญญาดังกล่าวเป็นโมฆะ ต้องรับผิดชอบเต็มความเสียหาย เพราะฉะนั้นคดีแพ่งย่อมฟ้องได้ตามฎีกาฉบับนี้ ต่อไป คดีอาญา ถามมาอีกว่าเฮ้ย แล้ว เราสามารถฟ้องอาญาได้ไหม อาญา กรณีเนี้ย มันเข้าข่ายทำให้เสียทรัพย์ไหม ทำลายทรัพย์สินเราทำให้ทรัพย์สินเราเสียหาย ใช่หรือเปล่า ผมก็เลย ตอนแรกก็ยังไม่ชัวร์แต่ผมไปหาข้อมูลมา คืออย่างนี้ มาตราข้อกฎหมายทางอาญาเรื่องทำให้เสียทรัพย์เนี่ย คดีอาญา แรกเริ่มเดิมทีนับหนึ่งเลยต้องมีเจตนาเขาไม่มีเจตนาทำให้เสียหาย ย่อมไม่เข้าข้อหานี้ กรณีที่จะ ไม่มีเจตนาแล้วจะต้องรับผิดทางอาญาข้อกฎหมายจะ ระบุไว้ชัดเจนว่า ประมาททำให้เกิดอะไรประมาททำให้เกิดอะไรเช่นประมาททำให้บาดเจ็บสาหัสประมาททำให้ ผู้อื่นเสียชีวิต ถึงแก่ความตาย นะ สรุปว่าคดีอาญาผมจึง ฟันไว้ว่า เคสนี้ฟ้องอาญา มีแนวโน้มจะไม่เข้าเพราะว่า ผมคิดว่าพนักงานขนส่งไม่น่ามีเจตนาทำลายทรัพย์สิน น่าจะประมาทซึ่งการประมาทเนี่ยไม่มีความผิดอาญา มีแต่ความเสียหายกันในทางแพ่ง นะครับ โอเค ผมสรุปเคสนี้ไว้ตรงนี้สรุปว่า ก็เลยแนะนำตกลงคุยกันว่าโอเคเดี๋ยวฟ้องแพ่งกัน ฟ้องมาเลยค่าเสียหายจักรยานเท่าไหร่ฟ้องกันเลยเดี๋ยวชื่อเสียงร้านเรามีเท่าไหร่ เอามันเป็น case study เอามันให้รู้กันว่าเรากัดไม่ปล่อยเหมือนกัน โอเค สำหรับวันนี้ขออนุญาต ฝากเรื่องนี้ไว้แค่นี้ ถ้าใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ ขออนุญาตสวัสดีครับ